วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลางคืนที่กรุงเทพมหานครอากาศดีค่ะ แต่รู้สึกวันนี้มันจะมีฝุ่น มีค่าฝุ่นค่อนข้างจะเยอะ แต่ก็ยังมีลมโชยน่าเดินอยู่ แต่ก็ต้องปิดแมสเวลาเดิน เรามากับน้องกิฟต์ค่ะ <laughs> ไปค่ะลูกสวยไหมคะ ปกติเราจะได้เข้าไปในวันเด็ก แต่วันเด็กปีนี้เราไม่ได้เข้า เพราะว่าเขาไม่มีงาน ตามมาป๊าด้วย อยู่ในบ้านทั้งวันมันก็เบื่อนะคะ ก็อาศัยเดินตอนดึกๆออกมาที่ไม่มีคนแล้วก็เดินออกมากัน มากับน้องกิฟต์ด้วยค่ะ น้องกิฟต์บอกว่า ตอนนี้น้องกิฟต์ชวนมาที่หน้าโรงเรียนค่ะ แสดงว่าเราต้องเดินจากถนนพิษณุโลกเราต้องเลี้ยวขวาเข้าถนนราชนครราชสีมาไปที่โรงเรียนราชวินิตค่ะ
Daddy. Okay, we can go.
สวยไหมคะ ถ่ายให้เด็กๆดูเด็กประจำเด็กๆจะได้มาที่นี่ตอนวันเด็กกัน วันเด็กปีนี้เราไม่มีงานเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ แต่ก็พาน้องกิฟมา พยายามพยายามพาน้องกิฟมา มาเดิน <laughs> จริงๆตอนกลางคืนก็ออกมาได้นะคะ ถนนจะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ ว่างมาก แทบจะไม่ค่อยมีคนเลย ดีนะตรงนี้ยังมีรถวิ่งมั่ง ตรงที่เราอยู่นี่นานๆจะวิ่งมาสักคันหนึ่ง นานๆจะเจอคนเดินสวนมาสักทีค่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีคนเดินเลย จะมีเราเดินอยู่แค่สามคน จะว่ามืดไหมก็ไม่มืดนะคะ อย่างที่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดคงจะไม่มีใครอยากจะออกมาข้างนอก แต่ออกมาเถอะค่ะ ไม่น่ากลัวหรอก ป้องกันสวมแมสหนาๆ กลับไปถึงบ้านก็อาบน้ำให้สะอาดนะคะ อยากทานอะไรก็ออกมาซื้อ แล้วก็ซื้อแล้วก็หิ้วกลับบ้าน ช่วยอุดหนุนแม่ค้าให้เขายังทำมาหากินได้นะคะ ตอนนี้บอกตรงๆเลยว่าสงสารแม่ค้าพ่อค้ามากเลย ไม่ค่อยมีคนออกมาจับจ่ายใช้สอย
เราสองคนรักกัน
เดี๋ยวแม่กิฟจะเก็บภาพเป็นช่วงๆให้นะคะ ตอนนี้ยังจะไม่ค่อยมีอะไรให้เท่าไหร่
Oh my god.
เรากำลังจะข้ามถนนค่ะ เส้นนี้ แม่เกดคิดว่าเส้นนี้เป็นถนนที่สวยอีกเส้นหนึ่งนะคะ อ่ะค่ะ ข้ามมาเลยค่ะ เส้นนี้เป็นเส้นที่ถนนสวยอีกเส้นหนึ่งค่ะ เราจะเดินไปทางพระบรมรูปทรงม้าของในหลวงรัชกาลที่ห้า ไม่มีคนเลยค่ะ เห็นไหมคะ เงียบ กี่โมงแล้วคะ
หืม
กี่โมงนะ
What time is it?
หกโมงสี่สิบ
ตอนนี้เพิ่ง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเองค่ะ
อ๋อ
เราข้ามไม่ได้นะคะ เพราะว่าสัญญาณ
ได้ได้มา
ยังเป็นแดงอยู่เลย
มา
ฟ้าฟ้าสัญญาณแดงอยู่เลยค่ะ
ก็เดินตรงนะ And then we walk there.
สวยไหมคะ สวยนะ กรุงเทพมหานครของเราสวยนะคะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในยามค่ำคืนสวยค่ะ เรากำลังเดิน ค่อยๆเดิน
มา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 เยอะ
อุ้ยจะหลุด What the what the
<laughs> เรามากับเด็กค่ะ <laughs> เด็กเขาเป็นเจ้าถิ่น ตอนนี้เขาเป็นเจ้าถิ่นแล้ว เขาอยู่มาสองปีแล้ว แต่สำหรับแม่กิฟเราแม่กิฟเคยอยู่แถวนี้เมื่อตอนสัก อ่า อีกสามวันแม่กิฟก็จะ สี่สิบหกแล้วค่ะ ใช่ไหม สี่สิบหก ใช่ อีกสามวันนี้สี่สิบหกแล้ว เมื่อ เดี๋ยวกันนะ สิบแปด ยี่สิบแปด สามแปด ยี่สิบแปด สามแปด เดี๋ยวกันนะคะ ยี่สิบแปด สามแปด สี่สิบแปด เมื่อยี่สิบแปดปีที่แล้ว แม่เกดเคยเดินอยู่แถวๆนี้ เพราะว่าเราเคยเรียนอยู่แถวนี้ค่ะ เมื่อยี่สิบ ยี่สิบแปดปีที่แล้ว
Okay, guys, so this is me, Gift, and you know, her birthday is on January uh twentieth, and uh it's it's Wednesday, and
พระราชินีค่ะ
I'm gonna
อัน นี้
I'm gonna surprise a birthday for her.
พระราชินีค่ะ ตอนนี้จะมืดละ ติ๊งติ๊งติ๊งตรงนี้มืดค่ะ เรามาตรงนี้ดีกว่า ตึงตึงตึง อืม ตรงไปนี้จะเป็นพระบรมรูปทรงม้าในหลวงรัชกาลที่ห้าค่ะ เป็นจุดจุดหนึ่งในกรุงเทพมหานครที่แม่กิ๊กคิดว่าสวย แล้วก็อยากจะมาบ่อยๆ เรามาพักตรงนี้ได้สองปี เรามาไม่กี่ครั้งเลย แต่ว่าเราผ่านทุกเช้าค่ะ เพราะว่าแม่เกดต้องไปส่งน้องกิฟที่โรงเรียน โรงเรียนน้องกิฟอยู่ติดกับพระราชวังใหม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ ติดกันเลย เปิดประตูโรงเรียนมาก็เจอหน้าวังเลยค่ะ บางครั้งก็เรียกน้องกิฟว่าเป็นเด็กหลังวัง เด็กหน้าวังบ้าง แต่ก็ภูมิใจนะคะ อยู่ใกล้ท่านเลย
ทหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ สวยนะคะ
ตาใส่ชุดสีขาวหนูเห็นไหม
ใช่ค่ะ สวยมาก สวยมาก
ตรงนั้นน่ะ
ใช่ เดี๋ยวออกตรงนี้ เราก็จะเห็นบริเวณพระบรม ลานพระบรมรูปทรงม้าตรงนี้พอดีเลยค่ะ สวย แต่ไม่รู้เขาจะให้เราเข้าไปได้หรือเปล่า น่าจะเข้าไม่ได้ค่ะ อาจจะได้ถ่ายแค่ตรงนี้ ป๊าป๊ารถค่ะ รถ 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 เราต้องหลบนะคะ มันจะมีรถ อ่า สวยไหมคะ น่าจะเข้าไม่ได้ ได้แค่ตรงนี้สวย
ผมจะหลุด
ๆ ลมแรง
เออ
<laughs> ลมเริ่มแรง
อ้า
ผมจะหลุดแล้ว ลมเริ่มแรง
ไม่ใช่ หมวก
สวยไหมคะ นี่
เมื่อกี้หนูเห็น
ในหลวงของเราค่ะ
ทหาร เมื่อกี้หนูเห็นทหารใส่ชุดสีขาว
อืม สวยไหมคะ
แล้วเขาก็เดินเหมือนซ้อม
เดี๋ยวกันนะอ่า อยู่ตรงนี้แล้วเราลอง
เขาน่าจะซ้อมอ่ะ
เนี่ยค่ะ ลานพระบรมรูปทรงม้า อันนี้วันนี้เข้าไปไม่ได้ค่ะ อยู่ได้แค่ตรงนี้ ค่ะ โอ้ มีคนวิ่งจ็อกกิ้งด้วยค่ะ รอบลานพระบรมรูปทรงม้า ไม่รู้ว่าจะเป็นใครเอ่ย อ่ะ ไปแล้วป๊าป๊าโอเค เดี๋ยวเดินตรงไปเลี้ยวขวาจะถึงโรงเรียนราชวินิตแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่คิดหยุดนี่ก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่บนเส้นน่าจะเป็นถนนสุโขทัยอ่ะ ซึ่งถ้าตรงไปเลี้ยวขวาจะเป็นโรงเรียนราชวินิต ตอนนี้เป็นเวลายังไม่ถึงหนึ่งทุ่มดีเลยค่ะ เห็นถนนไหมคะ มันเงียบมาก แทบจะไม่เห็นคนเลยอ่ะ นานๆจะเห็นคนเดินสวนเรามาสักหนึ่งคน เห็นหนึ่งคนแล้วค่ะ อยู่ไกลมากเลย
ใครอะคุณ
อ่า ก็ไม่รู้ว่า เราจะผ่านช่วงนี้กันไป หรือจะอยู่กับตรงนี้อีกสักนานเท่าไหร่นะคะ กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า อืม แต่ที่รู้ตอนนี้เด็กคิดถึงโรงเรียนมากค่ะ ชวน แม่กิฟ มาหน้าโรงเรียนแต่ต้องเดินมาด้วยนะคะ <chuckles> คิดถึงมากเพราะว่าเขาจะใช้ถนนเส้นนี้ทุกเช้าทุกเช้า แต่เขาไม่ได้มาเป็นเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆละ อ่าเจอคนวิ่งแล้วค่ะ โอ้โห นานๆจะเจอสักหนึ่งคน เนี่ยค่ะ ตรงไปก็จะเป็นโรงเรียน เราก็จะพาเขาไปที่หน้าโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่หน้าโรงเรียนนะคะ
เจอกันที่หน้าโรงเรียนนะคะ
<chuckles> ค่ะ อืม เข้าประตูวังสูงมากอะไรคะ อ่า ตรงเลยค่ะ
เฮ้ยถ่ายตรงนี้เมื่อกี้
นี่เลย จะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เงียบมากเลย เราเดินเลียบ ทางประตูวัง นะคะ อีกไม่นาน ถนนเส้นนี้จะสวยงามมากเลย แม่กิ๊ฟคิดว่าตอนนี้วังกำลัง ทำอยู่ข้างในอะค่ะ ยังไม่เสร็จ เขากุมมาทา งามสง่าประพิษ ราชาวินิต ร้องยังไงคะลูก แหม่มจำไม่ได้ <laughs> แหม่มจำได้เพราะโรงเรียนของแหม่มเอง เนี่ยค่ะถนนนครราชสีมา นู่นนะคะ ตรงไปราชวินิต มาค่ะ ไหนเด็กคนไหนคิดถึงโรงเรียน <laughs> คิดถึงโรงเรียนนะคะ <laughs> ทุกๆเช้าบริเวณนี้รถจะติด แล้วก็รถเยอะมากค่ะ เพราะว่าถนนเส้นนี้ผ่านหลายมหาวิทยาลัย แล้วก็ผ่านหลายโรงเรียนมากเลย ตอนเช้ารถจะติดมาก แต่ถึงอย่างนั้นเด็กๆทุกคนก็ขยันมาโรงเรียนค่ะ ตื่นแต่เช้ากัน หลับคามอเตอร์ไซค์บ้าง บางคนก็ มาตั้งแต่ตีห้า มีนะคะ มาตั้งแต่ตีห้า แล้วก็มาจอดรถนอนอยู่ใกล้ๆ รอเวลาเข้าเรียน เพราะเนื่องจาก ถนนเส้นนี้รถติดมาก ต้องมาแต่เช้า ถ้าอยู่แถวนนทบุรีออกจากบ้านหกโมงนี่คือต้องลุ้นแล้วนะคะ <chuckles> ว่าถึงกี่โมง อ่ะ เดี๋ยวแม่กิ๊ฟขอเดินผ่านเส้นนี้ก่อนนะคะ
รถ วี ไอ พี น่ะ
ค่ะ ราชวินิตค่ะ โรงเรียนของน้องกิฟ โรงเรียนที่น้องกิฟรักมาก อันนี้คือซอยที่แม่แหม่มจะต้องมาส่งน้องกิฟทุกๆเช้า เพราะเราจะนั่งวิน เราจะนั่งพี่วิน พี่ตาลนะคะ คนขับวินประจำของเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปส่งประตูสอง ส่วนประตูแรกเนี่ย เมื่อก่อนตอนอยู่ปหนึ่งอ่ะ พ่อแหม่มจะมาส่งน้องกิฟที่ประตูหนึ่ง เพราะว่าห้องเรียนเขาอยู่ใกล้ประตูหนึ่ง แต่ตอนนี้น้องกิฟอยู่ปสองแล้ว อ่า อาคารเรียนของน้องกิฟอยู่ด้านหลัง งั้นการเข้าที่ประตูสองจะใกล้กว่า ถึงหน้าโรงเรียนแล้วค่ะ ว้าว ตอนนี้ทางข้ามสีแดงอยู่นะคะ เราจะข้ามฝั่งไปที่โรงเรียนราชวินิตค่ะ อ๋อ เรามายืนทำอะไรคะ เราไม่กด อ่า
บอกว่าไง ไปไหม
สิบเก้า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สิบเจ็ด
โรงเรียนของน้องกีฟค่ะ ว้าว ราชวินิต ยามค่ำคืน คิดถึงไหมคะลูก
อือฮึ
คิดถึงโรงเรียนมากเลย อ่า เดี๋ยวน้องกิฟไปถ่ายรูปหน้าโรงเรียนเป็นที่ระลึกนะคะ ว่าวันนี้เรามาหน้าโรงเรียน คิดถึงโรงเรียนค่ะ เนี่ยค่ะ โรงเรียนของน้องกิฟค่ะ เมื่อสองปีที่แล้วตอนน้องกิฟมาสอบที่นี่ก็ถ่ายน้องกิฟหน้าโรงเรียนค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะถ่ายน้องกิฟยืนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอก่อนนะคะ ยืนเลยค่ะลูกยืนสิคะ <laughs> ป๊าป๊าดูรถให้แม่ อ่า โอเค เดี๋ยวขอตัดภาพตรงนี้กลับไปที่กล้องถ่ายรูปก่อนนะคะ